มึงเล่นไปเลยยังไงมึงก็ชนะ
เออค่อยต่อมานี่
เออ
ไหนต่อไหน
บอกแกหน่อย
เข้าไปก่อน
ไม่
เขาติดกิน
บอกแกหน่อย
ได้เราต่อเอออ่ะ
อยู่
เนี่ยติดกินอยู่
เออ
ยังไม่ว่างติด
อืม
เขายังไม่ว่างอยู่ติดกินอยู่
กินอยู่ เขาเข้าฮอตเหรอ
นั่นน่ะ
อ้าวมึงติดกินเหรอ
เออ ติดกิน ก็ต้องกิน
อ๋อมันต้องกินนี่แล้วตอนนี้ไปเข้าฮอต
เออ
กินไหน
มันต้องเอาฮอตกินนี่
เออ
กินแล้วนี้ไปเข้าฮอต
แป๊บหนึ่งตาใครเนี่ย
ไป ตา
ครับผม
ไป
กิน
กินไป
โอ้มันติดกินนี่หว่ามึงก็ต้องกินนะ
มันต้องเอาฮอตกินถ้าเบี้ยกินแล้วมันไม่อยู่เลยมันอยู่แค่สี่ตัวนี้
ฮอตกินนั่นแหละถูกแล้ว
ต้องเอาฮอตกิน
กิน
จับไหนได้วะ
ไปเข้าฮอตก่อน
จับไหนก็ถึงจะ
ครับ
มันให้กินแค่ตัวเดียวพอ
จับไหนก็ได้กิน
ถ้างั้นมึงจะไม่ได้เข้าฮอต
ได้กินหมดกิน
ผมกินตัวนี้
กินอีกได้กินอีก
ไม่ว่าทำไมนะอุ่นนี่
กินดิ
ให้เขาให้กินไปมึงเดินไปเข้าฮอตจะมาอุดทันมึงได้ไงล่ะเข้าไป
เออ
เข้าไป
เนี่ยตายแล้วฮอตนั่นน่ะสมน้ำหน้า
ตายเลยแพ้เลยมาหา
ฮอตหนีเลย ฮอตหนีไป
จะมาอุดอะไรแกจะเดินสองทีสามทีเลยไง
อุดอะไรนี่ก็ได้กินแล้วก็ไม่กินตัวนี้
เออไม่กินถูกแพ้เลย เอามาหากัน
โอ้
สามสองมึงเก่งมาก
มาหาเล่นไหมเนี่ย
เล่นไป
นี่กู
เล่นดิ
อ่าเล่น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 
มันไม่พอมือผมหรอก
ล้าอาขอกระดาษให้เรา
เออให้กระดานอีก
อืม มัวแต่
กินเอากินเอาอ่ะ
เล่น มัวแต่เล่นมากไปหน่อย
เออ
เอา
เดี๋ยวให้ต๋องมันนะนี่
แพ้ก็บอกว่าเล่นมาก
เออ
นี่แหละ
เคยไหมพี่ว่าผมอ่อนเองแหละ
เออ
เอา
ไม่เคย
ผมขอโทษทีมงานกันแล้วกันนะ
อืม อืม
ไม่มีเลย
ไม่มี มีที่ไหน
โอ้เป็นมาโหดๆแล้ว
ต่อ
ต่อไหนอ่ะ
ไม่ต่อ ไม่ต่อก็ไปดิ
ต่อก็เสียฟรี
ไม่ต่อก็ไปดิ ขึ้นไป
ที่ไหนวะ
ตัวนี่เยอะแยะ นู่นอีก
นี่ ไอ้นี่
ตัวนี้ก็ไปได้
กิน
ตัวนี้ก็ไปได้ ตัวเดินเยอะแยะไม่มีตาเส้น
นี่ หาเดินเนี่ย
บอกให้เส้นตัวไปอีกตัว
เดี๋ยวจะฟรี
ก็มุมเขาต่อยนะ
เดี๋ยวจะฟรีมันจะฟรีถ้ามึงไม่เข้าอ่ะ อืม
ต่อ
ต่อกันได้อยู่แค่แถวนี้
อ่า
ไม่ต่อคือ มันเดินตัวนี้ได้ไหมเหรอต่อ ต่อนี่แหละต่อได้ถูกแล้ว
อ่า ก็เอาสิ
เอากิน กินแต่เราเข้าฮอตเปล่าวะ
ใช่
ตัวอื่นก็มี
ต่อได้ลองอยากรู้ไง
แป๊บนึง
เข้ากินนี่
อ่ะมันก็อร่อยดิบอมอืม
ออกทันใช่ไหม เดินนี่วะ
ทำเดิน
เดินนี่ก่อน
เดินทำไม
เดินนี่อ่ะเพื่อเขาเอาไอ้ตัวนี้มาล็อกไงเขาเอาไอ้ตัวนี้มานี่ไง
ต่อปุ๊บเขาเดินมานี่
เราต้องเดินขึ้นนี่ก่อน หรือว่าจะไปแทรก
ไปแทรกเขาก็หนีเลยขึ้นมาถูก
ไม่ใช่ถ้าเราเราเดินนี่ขึ้นนี่ไหน
เขากินของ เขาก็แทรกนี่โอเค
โอ้
ไปไป เอางั้นแหละ
นี่
ต้องอย่างนี้แหละ
จะล็อกอย่างนั้นละ นี่
เขาเขาต่อนี่
ต่อแล้วเขาจะเดินตาไหน
อืมปะ
เอานี่เลยไหม ล็อกนี่ไว้ก่อน ล็อกนี่ไว้แล้วเราค่อยต่อ
นี่ละ
เขาหมดนี่ใช่เหรอ
ถ้าต่อเลยอ่ะ
ล็อกนี่ ไม่ล็อกนี่
ต่อเลยเขาก็หมดแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ชนะแล้วมาหา
ชนะตรงไหน
เอาดึงกลับไปเอาชนะ
นี่สองเท่าเนี่ยโอ้โห
เราจะทำอะไร สองเท่าโอ้
เออเราเข้าฮอตไปแล้ว
ไปเสียเวลา ไปให้เขาดึงหน้าดึง
ไปเอาทำไมสองเท่า
เนี่ยเราไม่มีเวลาเดินเลยป่ะ
หลังทำไม
ทำไมจะไม่มี
ไหนอ่ะ
เยอะแยะ
ไม่แกนะออกไป
อะไร
สองเท่าไม่เอา
เล่นแล้วกูกินอยู่
อะไรสองเท่า
อย่างนี้สองเท่าชนะ
เตะต้องตกน้ำนะ
ทอดอย่าง
เอายังไม่ออกอีกเหรอเนี่ย
นี่ให้ตั้งตัวให้เขา
ยัง
ไปเตะต้องตกน้ำนะ
เนี่ย
สาม
ให้มาหาเถอะ
สี่ห้ากระดานแล้ว
มาหาเตะทีเดียวนู่นน่ะ
ครับครับ
ถึงกังหันตั้ม
เดี๋ยวไปเลยบังกล้อง
กี่กระดาน
สามสอง
สี่หนึ่งสี่
สี่
เอ๊ะ
สอง
สี่สอง
สี่สอง
จะโกงมันอีกแล้ว
โอ้โห สองเท่าไม่เอา
ไม่เอา
เนี่ย
ว่าไง
แกนี่แหละเดินดิเดินตัวเดินเยอะแยะ
เอาโถตัวเดินเยอะแยะก็ไปเดินแต่ตัวเดียว
ตัวเดินเยอะแยะ
เออเขาก็ไม่ได้จับด้วยนะ
เดียว ก็หนีไปดิ เออ
ตัวเดินเยอะแยะ
อ่านเป็นไง
เอาดิ
เคยไหม
ได้สามแล้ว
เคยไหมพี่ต๋องที่โทษตัวเอง
สองพอ
สองก็พอไง
ไม่เอาสองแค่ตัวนี้เอาสองตัวนี้ให้มันระเบิดตัวนี้ออกมาเอาตัวมาขวางไว้
ได้สองทางนี้
นี่นี่
เอาตามใจตัวเองนะ
เออสองทางนี้ไปฮอต
เนี่ย
ไม่เอาสองเข้าฮอตอ่ะ
กินดิ
ไม่เอาก็ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่เอาเรา เนี่ย
ไม่เอา
เนี่ย
อันนี้หน่อยหนึ่งอ่ะ
มับเข้าไป
เอา
ทำไมเขาทำอย่างนั้น
ก็เขาไม่เอาทางนี้ไงเอาทางนี้พอ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวคู่ต่อสู้ไม่อันนี้ไง ไป
ตัวเดิมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เรียบร้อย
ทำไม
มึงจะชี้ทำไมมึงก็เดินดิอืม
จะชี้ทำไมวะ จะมาไล่กินเรา
นี่ไง
ฮะเขาก็ไล่เลย
ไล่บ้าบอ
ก็แตกเลยล่ะนี่
มันจะไล่ได้ไงมือแกบังเลยมานี่มันจะไล่ยังไงไม่ใช่มาทางเนี้ย
นี่ นี่ ฮะ ทางไหน
นี่มันต้องใช้เดินตานี้
คือการ
ปล่อยมัน เราจะกินฟรี
อ่าต้องเดินมานี้
ทำไมล่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่อ่ะ
เขาผมชอบอย่างเงี้ย
ผมชอบอย่างนี้
เออไม่อ่ะ
เออ
ไม่กินก็เดินไปนู้นเลย
มันสิทธิ์ของของมหา
เออ อ่าเชื่อตองไหม
เอาอีกแล้ว
เอาไม่เอาก็ไม่เอาเว้ย
อ้าวไม่เอาอีก
ไม่เชื่อ
ทำดิเฮ้ย
ไม่เชื่อเว้ย
แดกเลยเหรอ
แดกก็
ทำดิเฮ้ย
ทำทำไมวะ
เอาไล่กินได้แล้ว
มันไล่กินดิเนี่ย
ไล่ไล่กินนี่ไล่กิน
เอาละมันเดินไม่ได้
ว่าอะไรอย่างนั้นวะ
เอาเอาละมันเดินไม่ได้อะ
ไอ้เดี๋ยวไม่ได้
เอาเดิน
ถ้าเดินก็จะเข้าฮอตไง
เออเนี่ยล่ะ
เออนี่ขนาดไม่กินนะ
นี่ก็เรียกเขาเรียกแผนหักกระดูก
เออ
เนี่ย
เนี่ยเดินตัวนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง
อืม
นะ งงดิงง
อืม
<laughs> เนี่ยผมเดินมานี่ก็ได้อีกตัวหนึ่ง
เรียกแผนหักกระดูกเออ
แกเปิดไม่ได้กินหมดอ่ะ
เออ
เอาเอาหลับหรือไงเออหลับเอาแล้วจะหลับทำไมเนี่ยเล่นหมากฮอสอย่าไปหลับ
เอาเอามึงเดินให้กูกินเหรอ
ไม่ได้ ไป
เอาไปฮอส ไปไล่กินมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จริงๆได้เยอะแล้วล่ะเราไม่เอา <laughs> เราไม่เอา เฮ้ยไหนสวมหมวก
กินทำไม
สวมหมวกได้ไหมเอาสวมหมวก
เอาฮอตไป
ต่อดิ
ต่อก็ไม่ได้
เขาให้ต่อมึงก็ต่อดิบอม
เออ
สองหนึ่งนะสองหนึ่งนะ
สองหนึ่งที่อะไรต่อที่ไหน
เออ เฮ้ยเอาออกดีกว่านึกงงแบบนี้
เออใช่
เออใส่ไปดิ
เออ
เฮ้ยแกเอาออกทำไมล่ะ
ต่อไป
เล่นไป
จับกินสองมา ไม่กินเนี่ย ไปหากินของตายอีก <laughs> กินของตาย
ของเน่า
ของหนัก
อ้าวเขากินแล้วเหรอ
เออนี่ของตายเขาบอกแล้วของตาย
อุดฮอตอุดฮอต
ไม่ใช่ของ
เฮ้ยอุดรอดอุดรอดเหี้ย
อุดรอะไรเออมาอุดเร็วๆเข้า
อุดฮอตอุดฮอต ไปอุดฮอต
จะได้อุด
ออกนี้ได้
เออ แย่มา
ไล่เหี้ย
เลื่อนเรื่อง
ไปอุดฮอต
ที่เดินไม่ได้
กินละ
ไปอุดฮอต
อุดทำไม
ไปซ่อนฮอต
เออไปสับเดินไม่ได้แล้วตัวเนี่ย นี่มันเฮ้ยกินอีกแล้ว
ไปกินไว้
ไอ้กินเข้าไป
ต่อต่อ
เอาดิ
เอาไม่ต่ออีก ไปไปเข้าฮอต
ไปเข้าฮอต
กูซ่อนฮอตกูไม่ใช้ฮอต
เออ เข้าไปเข้าไป
กินเอ้ามันกินแล้วน่ะ
กินเราก็หลบ
เออ
ใส่ฮอตให้กูใส่ฮอตให้กู
เออ
ต่อมาต่อฮอต
อยากกินได้กินครับ
ต่อมาต่อฮอต
แล้วต่อฮอต
วันนี้เราชนะใจเย็นนะ
อย่าไปเล่นกับมันมากดิ
ใจเย็นเราชนะวันนี้
เอาฮอตออกมา ไปเล่นมากเดี๋ยวมันได้ใจ
ง่วง วันนี้เราชนะ
เออ ไปเล่นมาก
แดกแม่งเลย
อ่ะแดกเลยอ่ะ
แดกแม่งเลย
เขาบอกไว้ว่าจะไปเล่นมันมากลูกตาไม่กินแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเราให้เขาเขากินตรงนี้เราเขาฮอตได้ไหม
กูกินตัวนี้
เนี่ยกินตัวนี้
อ๋อโอเค
เขาเลือกกินได้เออ
เออนั่นแหละ
เออ
แหมขยับไปตาเดียวพอ
เออขยับตาเดียวพอ
กินยัง กินยังนะเขา
เล่นไปสกอร์ที่มึงทำไว้เล่นให้มัน
นะโอ้สกอร์เขาทำเอาไว้
ฮะ
เหลืออีกกระดานหนึ่งพัน
ในกระดานเดียว
เออ อะไรกระดานเดียวชิวๆอยู่แล้ว
กินเลย
เฮ้ยรีบกินไปไหนอ่ะ
ไม่กินก็นี่
สองเท่าไม่เอา เนี่ย
เอาไหม
ต่อต่อที่
มันสี่สองเลยนะเฮ้ยมันสามสองไม่ใช่เหรอ
อะไรวะสามสอง
สามสองลงนี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เขาต้มได้หรือเปล่า
ได้ดิ
เอาไหม
เอาดิ
สามสอง
เขาเฮ้ยเรา
เออ
เอาลอง
ต้มได้
เออแพ้ก็แพ้ไปเถอะ
แพ้ก็แพ้ไปดิมันสามสองก็บอก
กิน
เอาแล้ว
แล้ว
ได้เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้
เต็มไม้เต็มมือ เต็มไม้เต็มมือ
ย เปิดนี่ก่อน
เปิดนี่ก่อน
ล็อกนี้
ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลย
ล็อกนี่เราเข้า
เข้าก็ตา
โดนสอง
ย
เขาเปิดนี่
อ่า
เราฮอตก็ได้
โอ้โห เสียงหัวเราะนี่
ทำไมเราเข้าไม่ได้
ภูมิใจน่าดูมา มันจะตายแล้วเนี่ย ช่วยตัวนี้ก่อน
เราฮอตเป็นสองเรา
นะเอาเดินขึ้นนี่ไหม
เออนั่นแหละ
เดินไปเขาเปิด
เออ
มันก็โดนสองอยู่ดี
อยู่ดี
เอาขึ้นนี่
ก็อยู่ดี
ขึ้นนี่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 
กินนี่
กิน
เอาฮัดไปเอา
รับรับ
โอ้ย
มึงจะไปเข้าทำไม
เอาก็สามสองอยู่ดี
นะ
ก็เอาลองดิคุณเข้าฮอตได้ไหมล่ะ
ไป ไป
ได้ดิ
ไป
มันเป็นไรไม่ได้วะ
ป่านี้
ฮอตไป
คุณไล่กินแบบ
เอาฮอตไป
ที่ผายใบปวงเลยเขาเนี่ย
เอาฮอตมากินตัวเนี้ยเอาฮอตมากินตัวเนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีทาง
เข้านี่เหรอ
เออเรียบร้อย
หรือว่าจะเข้ากลาง
เข้านี่ เอ้ยเข้าไปเถอะแล้วมาไล่กิน
ไม่มีทาง
ไอ้พวกนี้มันฟรี
มันไม่มีฟรีอะ
ฟรีล้วนๆได้ว่าวะ
เข้าเข้ากลางไหม
คอยดูนะเดี๋ยวเขาจะ
เอาตะกลาง
กินตัวนี้ก่อน
ตาย
ไม่คุณเอาตัวรอดให้ได้ก่อนตอนนี้คุณไม่ต้องมาขู่ผม
ได้ได้ได้ หึ อะไร
นี่ก่อน
มานี่ไปไหน
โอ้โห
ไอ้นั่นเหรอ
เยอะแยะตาเดิน
ไปก็ไป
เขาหนีไง
แดกฟรีเลยบอม
แดกของไป
ผมแดกเข้าไป
หนีมา
หนีไปดิ
เออ
แดกของไป
ก็เอาสิ
แดกเข้าไปแดกแค่ฟรีอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแตกนี้เอาแตกนี้
เอาสิ
มึงแดกเนี่ยมึงแดกเนี่ย
เออมันกิน
แตก
เออ
แตกกันเลย
นี้กินฮอตเนี่ย
แดกนี่ก่อนไงอ๋อกดอันนั้นเหรอ
กินทีละตัวหรือเอาเบี้ยแดงเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเบี้ยแดกเขาก็แดกฮอตมึงเดเวน
มาแดงนู้นอีก แดงตัวนู้นแดงตัวเนี้ยให้ไล่เข้ามุม
เดี๋ยวจะเอา แป๊บนึงนะ
หมา
เฮ้ย แดกก็แดกวะจะแดกเลย
เอา
มันเขาจ้างเหรอ
เอาโอ้ยทำไมไม่เอาวะ
ไม่แดกก่อนแดกก่อน อ้าวเฮียเขาต้ม
ไปเข้าฮอตได้อยู่
แยกแล้วแยกอีก แยกอีก
ไปเข้าฮอต
เราเข้าฮอตได้อยู่
โอ้โหนี่
อ่ะเสริมหน่อยอ่ะ
แล้วก็ฮะ
จะได้รู้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเข้าฮอตก็อุดนี่เลยนะ
อืม ทีนี้ละ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
มันไม่แพ้แล้ว
มานี่
อย่างมากก็เสมอ นะ
นั่นละ
เปิด
ไม่ได้
ก็เปิดกินก็อุดเนี่ยเข้าฮอต
ได้ครับโอ้นะ ไปนี่ไปนี่ ไอ้นั่นละ
ตายหมด
เฮ้ยชนะเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าพี่เดิน
ชนะยังไงวะ
พี่เดินนี่ไปนี่แหละถูกแล้วล่ะ
ไม่ไม่ฮอตอ่ะ ฮอตเดินเนี่ย
เขาเดินไม่ได้
ทำไมมันไม่ให้กินนี่
เออ
แล้วก็ชักนี่กินสองตกนี่
ใช่
ไม่ใช่พี่เลือกกินได้สองทางพี่เลือกกินได้สองทาง
เอาสองตัวกินได้นี่สองทาง
อ้าวก็เดินขึ้นไปเลย
ถ้าเกิดแย่เนี่ย
แย่ก็เอาสิ
เขากิน แย่นี่เขากินมึงกิน
เออ
โดนสองเลี้ยวไปนี่
บ้า นี่สามนี่ฮอตเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs>
เมื่อกี้ไอ้บอมมันทำอะไรเกนึกว่าถูกนะ
แย่ปุ๊บ
ใช่ผมให้เดิน
เออถูกแล้ว
ให้เดินเข้ามุมแล้วค่อยแย่
เมื่อกี้มันชนะแล้วนะ
ถ้าไม่เข้ามุมอ่ะ
ไม่แย่ปุ๊บ
ไม่เอา
เข้ามุมแล้วไงต่อ
เออทีนี้ก็
มันก็แย่ให้กินไงกินไงกินสอง
เสมอได้แล้วเพราะตัวเท่ากัน
ไม่ใช
มัน่ไม่ได้เข้ามุมไง
ถ้าเกิดผมเข้ามุมพี่ก็เดินแล้วไม่มีจังหวะแย่แล้ว
มันไม่เข้ามุม นี่พอเดินเข้านี่มันก็แย่นี่ไง
ก็ยังไม่เดินไง
เออ
มันติดตัวนี้จะไปแย่ยังไงอะ ถ้าให้เดินเอาเนี่ยมันจะไปแย่ไงวะ อ่ะ
ก็แย่แล้วมันก็แย่กินสองเลย
มันยังไม่เดินนี่แย่ไหนอะ
ก็เนี่ยพอเดินเข้าไปมันก็เดินเข้าไปแล้วมันก็แย่
อ่ะผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมตินะอ่ะเดินเนี่ย
อ่า เอาทางนี้เดิน
อ่าผมเดินเนี่ย
เออแย่ไปดิ
ก็แย่
ถูก
กินก็เป็นสองพอตกกินตานี้
ไม่เป็นไรมันมันมานี่ละไม่เป็นไรงั้นก็พลาดเอง
อืม
เฮ้ย
ผม
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้
มานี่ละ
เออ
เออ
ไปกับฮอตได้ตัวนึง ตัดบินเขาคนละตัวทีนี้
ไอเวน
แล้วพี่เดินไหนอะ
เขาเปิดแล้วมึงก็ต้มเลยเนี่ย มึงจะไปให้เขาต้มทำไมล่ะ
ก็ไอ้นี่ก็ไปฮอตไง
ฮอตมึงก็มีแล้ว
เออ
ไปเลยไหมอะผม
ก็ต้องนี่แล้วทั้งนั้นน่ะ
เออ
โดนสองเลยหาเอ้ย
กินไป เออ
มามามาโทษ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  กู
<laughs>
กูพลาดเองกูพลาดเอง มา แพ้ได้ไงว่ามาหาเนี่ย
เก่งนัก
เฮ้ยเสมอแล้วนะ
แพ้เลย
ผมตีเสมอให้แล้ว
บอกกระดาษเมื่อกี้อะไรแพ้
ตีเสมอให้ตองแล้ว
ผมแพ้ผมแพ้
นี่ไอ้พี่ชายตาแพ้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยผมทำให้คุณเล่นสูสีเนี่ยก็ถือว่าบุญแล้ว
เออ เออ
หมากจะแก้จะไปหาไอ้นู่นจะไปเข้าฮอตแล้ว
ยังไม่ แย่อยู่แล้ว จะไปฮอตอยู่แล้ว
อืม
ลูด ยิงสองไป เขามาอุด
ต้มแม่ง
นะ
ทำไมอ่ะ
เขามาอุดเรา
มาเลยว่ะ
อุดไว้
นักใช่ไหมกับไอ้บอมเนี่ยเก่งนักใช่ไหม
เก่งดินี่ไง
เก่งนักใช่ไหมกับไอ้บอม
เรียบร้อยไปฮอตแล้วเรา
ฮะ เก่งมากใช่ไหม
เลาะไปนู่นนี่เหรอ
เลาะไปนี่แหละ
ขู่นักใช่ไหม
ใช่เหรอวะไปตอนนั้น
ขู่นักใช่ไหมมาทำไมสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
นี่ไงสุ่มได้
มาสิมา มาดิมา
เป็นไรวะ
เออ เล่นหมากมั่วเล่นกับผมนี่ไม่ได้นะตามหา
เออ เปิด
ตายก็ตายอย่างเดียวอะ
เอาตัวนี้ก่อน ตามกระขายได้ไง
ไปแดกนี้ดิ
มันไม่มีฟรีหรอก
ขึ้นขึ้นได้เหรอ
ยังยังยังจะขึ้นเขาเดินให้
นี่ขึ้นนี่ก่อน เดี๋ยวได้กับต่อนี่เลย
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไปหันละ
มานี่ก่อน เพราะมันเดินตาอื่นไม่ได้ให้เขาต่อถ้าเขาต่อมึงโดนฟรี
จะฟรีหรือยัง
เขาเดินไม่ได้
ที่มาไม่เห็นจะฟรีเลย
ก็ไปดีเนี่ย
หนีขึ้นมา
ฮะ
หนีขึ้นมา
ต้อง มึงไม่แดกไปก่อนเลยวะ
เออ
มึงไม่ได้แล้วมึงต้องแดกให้เขาหนีแล้วก็เปิดไปเข้าฮอตเนี่ย
ก่อน
เพราะว่าเขากินสองอะไรไม่ได้เลย
กินไม่ได้เลย
แดกแล้ว
เอา
ไม่ได้แดกเลยกินไม่ได้
เออหนี
หนีเลย
กินไหน
ต้องหนีอยู่แล้ว
เนี่ยไม่มีปัญญาทำอะไรแล้วนั่น
ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอตเลย
เขาฮอตเรื่องเหรอเฮ้ยมึงดูดีๆนะ
เขาเปิดที่กินเขาเปิดลูกแล้วจับผม
มึงก็คำนี่เนี่ยมึงคำเขาดิเขาเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
อยากทำเหรอ
เออมึงก็คำเขาดิเนี่ย
คำ คำอะไรวะเธอเอ้ย
นั่นน่ะ ทำไร
แดกไป
ให้กิน
เออไป
เอออะไรวะไป ไปตัวเดียวก่อน
ไปเข้าฮอต
เข้าแม่งเลย
ไปเข้าฮอต
เราฮอตสองตัวเลย ฮอตสองตัวแล้ว
แดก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 
ไล่เข้าฮอตไปเลย ไล่ไปเลย
หนีไป
แดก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 เล่นเหลือน้อย
แดกไหนวะ
แดกเหี้ยอะไรหน้าบ้านเขา
เออ
หน้าบ้านใคร
หน้าบ้านผมมาดิ
มึงไปแดกเขาเข้านี่อ่ะ มึงจะไปแดกทำไมวะบอมมึงก็นี่ดิ
แดกอะไรวะ
จะต้มไง
ใช่ให้เดี๋ยวนี้อ๋อกูจะเสียเจอเสีย
เขาเข้ากินปุ๊บ
แล้วก็เอาฮอตมาจับเนี่ยจับเนี่ย
จับทำไมวะ
ก็มันมีอะไร
ก็ไม่มีมันก็เสมออยู่
เอาฮอตมาจับมาจับแค่นี้ไม่จับแค่นี้วะ
โอ้โหแกทั้งกล้าพูดว่าเสมอ
กิน
กินบ้างครับ
อ้าว อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
มันฟรีอยู่แล้วตัวหนึ่ง
ก็เกิด
มันต้องได้ฟรีแหละตัวหนึ่งอ่ะเพราะเราจะเอาตัวนี้เข้าฮอต
เอ้ยมันจะมาฟรีมาฟรีอะไรล่ะ
กินอีก
อยู่ไหนว่าฟรี
กินอีก
อยากรู้นะ
กินแล้วไล่จับกินตัวนู้นอีก เอาไปเข้าฮอตอีกตัว
โอ้ยอยากรู้นะ
เอา
มึงไม่เดียวหรอกไม่ได้กูเห็นหมดแล้ว
ฮะ อะไรวะ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไปอยู่แล้วล่ะไม่ได้แดก <laughs> ทำอะไรได้ไหมไม่ได้นี่หว่าไปดิจะไปสนใจทำไมล่ะ อุ้ย เฮ้ยได้ปะวะ โดนสองแล้วเนี่ยโดนสองเหย่เนี่ยเห็นไหม
กิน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 
เห็น
กิน
ให้กินนะ
กินอยู่
กินนะ
กินอยู่
กินมาดิ
กิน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 
กินอยู่กินอยู่
เห็นหมดแล้วบอมเก่งนะใช่ไหมไก่บอมเนี่ยมา
ฮะ
เออ
ต่อมั่วเราเมื่อกี้เนี่ย
เอาอีกแล้ว
ต่อมั่ว เฮ้ยยัง
เอาเอาเขาน้ำหนึ่งเหรอ
นำหนึ่งอยู่ ยังไม่
ตัวพัดไปไหนแล้ววันเนี้ย
ไป
ไประยองเหรอ
ระยองละฮิ
ต่อ
ละฮิ
กินเลย
ต่อ
ระยอง
ขับกินเลย
กินเลย ขับก็ขับ
เออ
เฮ้ย
ไปฮอตวะล่ะ
ถามจริง
ตัวอะไรวะ
หนีดิ
เฮ้ยไปไม่ได้คาเขาฟรี
ปล่อยมัน
ทำแล้วไม่สนใจแล้ว
ปล่อยให้เขาคำไปเลย
ไปทำไว้
ปล่อยให้คำไปเลย
ทำเลย ทำทำ
คำไปเลยอ้าคำให้คำ
ไป
ทีนี้แหละ ทีนี้แหละ
อยู่ไหนวะ
คำเลยคำ
จูนเฉยเอก
จูนเอาจูน
หนึ่งตัวนึงเดินไป
ตัวไหน
จะตายหายแล้วอยู่ดีๆก็ให้เรามาคำ
ตัวนี้
ก็แดกไปเดนมันบอมใช่ไหม
แดกไหนวะ
เด็กกันไหนวะ
แดกก็คนละตัว
คนละตัวคนละตัว
อ่ะเขาติดเออ
กินนี่ไง
ก็คนละตัว
ว้าย
เราเปิดนี่ออก
ก็เราเปิดนี่ออก
ให้แดกอยู่แล้วเนี่ย
เขาก็ต้องติดติดกินนู่นเออ
ให้แดกก่อนเลยเขาจะกินอะไรเรื่องของเขา
อ้าวตาไหนก็กิน
กินไหนก็กินเลย
เอาดิ
เออ
เย้
เดี๋ยวมันติดกินตัวนี้อยู่นะ
เย้ เย้
มันติดกินอยู่
เขากินพี่กินเขากินแล้วพี่ไปเข้ากินตัวนู้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี่
อ่า
เขากินกูกินเขาติดกิน
ต่อต่ออะไรพี่ต๋อง
เออถูกแล้วถูกแล้วอย่างที่ไอ้บอมพูดเลย
อะไร
ให้เขากิน
เขาติดกินสองตัวพี่ไปเข้ากินตัวนู้น
เออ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 เอา
กินเขา
แล้วแต่เขาจะกินตัวตัวไหน
เนี่ย
กินเขาเราฮอต
ไป
ปึ๊บปึ๊บไป
ไปไปไล่กันบ้าง
ไล่ก่อน
เออ
ว้ากิน
ไปไล่เขามั่ง
กินเขาดิ
แดกฟรี
กินก็ปะ
ไม่ได้แดกไอ้ชุดนี้ฟรีตัว
ไม่มีฟรี
ไป
ไป
แดกแล้วเอาไม่ฟรีใช่ไหม
ไป
ไป
ไปฟรีใช่ไหม
เข้าฮอตไป
โอ้ยตังเลย
เข้าฮอตไป
ไม่ใช่สองนี่บอมนี่หว่า
บ้า
นั่นแหละ
เสริมไม่หน่อย
ดัง
เอาแล้วเขาจะหนีไปไหนวะเนี่ย
หนีไปไหน ให้หนีไปไหน
เขาจะหนีไปไหนวะเนี่ย
แดกไปดิ
ฮะ
แดกไปดิ
มึงจะแดกทำไมลูกเดี๋ยวหนีไม่ออกแล้ว
หนีไม่ออก กินดิ
กินกินนี่แหละ
ไม่กินอยู่แล้วเดินหน้าแล้วต้ม เก่งมากใช่ไหมไก่บอมเนี่ยฮะ ฮะ
ออกนี่
อ๋อ
แค่นั้นแหละออกได้แล้ว
อุ้ยทิพหายแล้วกู เขาเขากินจริงเลย
ดี
ไปพอฮอต ดิ่งดิ่งตรงไปเลย
ไป พูดนะ
ดิ่งดิ่งแล้วไงวะเออ เรียบร้อย
ต้มแล้วต้มหมากเลยดีกว่าไม่ใช่เหรอไปสนใจทำไมวะ
เฮ้ย
เก่งมากใช่ไหมไก่บอมเนี่ยฮะ
เก่งมากไหมใช่ไหมเราเนี่ย
ฮะ
เก่งมากใช่ไหมไก่บอมเนี่ย
จะไปให้มันต้มทำไมวะ
อยากรู้นะ
ขึ้นหมากไม่แข็งแรง
ฮะ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแนบแล้วตาคนนั้น
หายไปไหนตัวนะ ไป ไป
ไปแล้ว
ไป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 
หืมหืม หืม หืม
ไป
ยังเลยอีก
เก่ง เฮ้ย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  ใช่
สี่นาที
เฮ้ยใช่เหรอ
ไป
สี่นาที หมดเวลายัง
เหลือสี่นาที หมดเวลายังไง
ต่อดิต่อดิ
อ๋อเขาแทรกเหรอ
เห็นตัวสอง
ใช่ไหม
เออได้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 
ใบ
กิน ไป
ไปแทรก เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า
ยิบหายเอาโอ้ยเขาไม่ได้ไม่ได้แทรกแดกสองเลย
แทรกแบบสอง
เก่งมากใช่ไหมไก่บอมเนี่ยฮะ
แดกใช่ไหม
มาแดกสิมา
เอาแดกดิ
แดกเลย
มาแดกสิมาเก่งมากใช่ไหมไก่บอมเนี่ยฮะ
กินบ๊อบ
ไป
ฮะเอ้าทำไมเขาไม่
ไปดิ
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
จะดีเหรอวะ
เดี๋ยวก็คนละตัวไม่ใช่เหรอ
เออมันรับอยู่ตั้งหัวมัน
ไป กิน
รับอยู่
ไป
แดกฟรีบานเบิกเขาดิ
เด็กสองเด็กสองไปสองสองทาง
ไป
ไอ้แดกไอ้ตัวที่มันหนีไม่ได้ไม่ได้อะ
ไม่ใช่พี่เด็ก
แดกเขาก็หนีดิไอ้ตัวนี้มันหนีไม่ได้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย นั่นแดกนั่นเห็นไหมมึงเห็นไหม อยู่ในฮอตนะ
ก็กินพี่ดิ
กินลงเอาดิกินคนละตัวดิหมากมันเยอะกว่า นะ อย่าไปแดกเขานะอันตราย
แดก
ออกมาก่อนเลย
ไปดิ
เอา
เดินเดินไปเดินมา
เออได้ได้ ไม่ไหว
เดินไหมไม่วะ
เอาวางวาง
ไอ้นี่กล้าจับกินพี่หรอก
มีตาเลย
เออครับเลย เฮ้ยมึงเอามานี่
อ้าวไปไหนวะ ไปเลย
เดินมาเลย ตามนะครับ
เอาไปเลย พอยังอ่ะ เดี๋ยวมากใช่ไหมไอ้บอล
เดินไปเดินไป
มึงไม่ไปเลยวะ
ไปไปไป
เฮ้ย ออกมาก่อนได้ไหม เอาละมึงรอดูจังหวะจะเข้านั้นรอรอโยนกูอยู่นะ มึงโยน
เอามานี่ มันมันรู้แล้ว
เอาเอาเอาเด็กนั่นนะไปจับนั้นแดกนะ
แดกกันไหนเล่า
แดกนี่
ไม่ใช่ขึ้นมาขยับมาตอนเดียวดิ
ไปเลยใช่ไหม
ขยับมาตอนเดียวขึ้นมาเฉย
กินเลย มีอะไรนี่หว่าโอ้โหเพื่อนโยนไปดีวะ ไปวะเข้ามุมไปก่อนเว้ย เอาละเอาละ
กินแล้วกินคนละตัว
กินที่เราตัวกันไหน หลบมุมนี้เลยนะ
อืม
รออยู่รออยู่เออรออีกนิดนึง เดี๋ยวก็ได้นะ เฮ้ยไปไหนวะ อันนี้ไม่ได้แดกไอ้บอมเขาจะไปแล้ว ไอ้ต้มฮอตแล้วหนีไปไหนวะ
นี่
ไปไหนทำอะไร
ทำไม
เดินไปนี่
ทำอะไร
เออ
จันแน่จะกินสอง
แหมไอ้นี่มันรู้หมดเลยว่ะ
ขึ้นมาดิถอยฮอตออกมาดิ
หลอกมันไม่ได้เลย
โยนไม่ได้แล้วมาถึงตานี้แล้ว
ถ้ากินเลย
เฮ้ยมันมาตานี้ดีกว่า
อ่าเดินไป
จะไปต้มฮอตทิ้งเนี่ยกินอย่างนี้ไหนวะ บอกกิน ไม่หิวแกจะตายจะยอมหรือว่าจะยังไงฮะ
ต่อ
หมดแล้วมั้ง
ตาดึงตาดึง
ยังไงอีกตาดิ
ยังไม่หมดเหรอ
ยังห้าสิบเก้าอยู่นะ
เหลือกระดานนึง
ก็แดกอย่างเดียวเลย
มัน มันมันจ่อหน้ามันเห็นไง ขอแม่งเลย
ดีอยู่แล้ว
ตัวมันน้อยมันเห็น
เออ
เอา
แล้วตัวเยอะๆมันจะไม่เห็น
เอาเอา เอาเอามาแล้ว เอาอะไรเป็นไงวะ ขึ้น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 
ขึ้นไปดิ
ไปไหน
ขึ้นไปให้เขาตอนนะ
ไปก็ไป อ้าวเฮียฟรี ควายเอ้ยแม่งเรียบร้อยแล้วคราวนี้
สองหนึ่งไหม
เอาหนึ่ง
อะไรสองหนึ่ง
เอาต่ออีก
เอาเอาก็เอา อ้าวเฮียเอ้ย
กูไม่ให้มึงไปกูมันอยู่นี่ก่อน
ไม่ไปก็ไม่ไป
เออนั่นแหละ
หายแล้ว
กูเข้านู่นแล้ว
อะไรดี
แลกไป
ต่อแล้ว
ไป
แดกแม่งก่อนเลยมั้ง
ไป
ไป เฮ้ย
เข้าไป
เฮ้ย
ล็อกไว้หมดแล้ว
แดกแม่งเลย
แดก อดแดกไม่ได้วะ
ไปเข้าฮอตดีวะ
จ้อจ้อกูเลย
เอาอีกแล้ว